สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเอ่อกลยุทธ์การเจรจาต่อรองที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากหนังสือ Never Split the Difference คนเขียนคือ ChrisVoss เคยเป็นนักเจรจาตัวประกันของ เอฟ บี ไอ ด้วยนะ
โห ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทสรุปสำคัญสำคัญ แล้วก็มีตัวอย่างการเอาไปใช้ด้วย โดยเฉพาะกับการสมัครงานสาย digital marketing ที่แบบหลายคนน่าจะสนใจกันอยู่ เป้าหมายก็คืออยากจะดึงเทคนิคเด็ด ๆ ที่มันเอ่อไม่ใช่แค่การใช้เหตุผลหว่านล้อมแบบเดิมๆอะค่ะ แต่จะเน้นเรื่องจิตวิทยา การเข้าใจอีกฝ่ายแบบมีกลยุทธ์ หรือที่เขาเรียกว่า tactical empathy มาดูกัน
ใช่เลยครับ คือแก่นสำคัญมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากที่พยายามจะเอาชนะด้วยเหตุผลหรือตรรกะต่างๆ มันกลายเป็นการเอ่อเข้าใจแล้วก็พยายามนำทางอารมณ์ของคู่สนทนาของเรามากกว่า การทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราฟังอยู่นะ เราเข้าใจโลกของเขาจริงๆนะครับ อันนั้นแหละจุดเริ่มต้นเลย
คำว่า tactical empathy เนี่ยค่ะ ฟังดูน่าสนใจนะ มันไม่ใช่แค่ เออ ความเห็นอกเห็นใจปกติ แต่มีคำว่า tactical คือเชิงกลยุทธ์เพิ่มมา มันต่างกันยังไงคะ
ครับ มันคือการพยายามทำความเข้าใจมุมมอง ความรู้สึก หรืออาจจะรวมถึงแรงจูงใจของอีกฝ่ายแบบลึกซึ้งเลยนะ ไม่ใช่เพื่อให้เราเห็นด้วยกับเขานะครับ แต่เพื่อรับรู้ว่าเขารู้สึกยังไง คิดอะไรอยู่ แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นแหละ มาช่วยในการคุยของเรา เป็นการฟังเพื่อเก็บข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่ฟังไปรอจังหวะสวนกลับ อันนี้สำคัญมาก พอมุมมองเปลี่ยนวิธีการมันเปลี่ยนตามเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเราลองมาดูเทคนิคที่มันจับต้องได้กันหน่อยดีกว่า เริ่มจากอันแรก Mirroring หรือการสะท้อนคำ เขาบอกว่าให้พูดตาม หนึ่งถึงสาม คำสุดท้ายที่อีกฝ่ายพูดจบ ด้วยน้ำเสียงแบบอืมสงสัยนิด ๆ เช่น เขาบอกช่วงนี้งานยุ่งมากเลย เราก็ ยุ่งมากเหรอคะ แล้วก็เงียบรอ
ใช่ครับ เทคนิคง่าย ๆ เลยแต่แบบว่าส่งพลังมากนะครับ มันส่งสัญญาณไปว่าเราตั้งใจฟังอยู่ แล้วมันจะไปกระตุ้นให้เขาอยากอธิบายเพิ่มเองแบบเป็นธรรมชาติเลย เราก็ได้ข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เหมือนได้สร้างความสัมพันธ์ความรู้สึกเชื่อมโยงไปในตัวด้วย เหมือนเปิดประตูทางใจนิดนึกครับ
โห ได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ ฟังดูง่ายมากแต่น่าลองค่ะ ต่อไป Labeling การติดป้ายอารมณ์ อันนี้คือให้ใช้คำว่า ดูเหมือนว่า หรือฟังดูเหมือนว่า ไปนำหน้าสิ่งที่เราสังเกตเห็น เช่น ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณกังวลนะคะ
ถูกต้องครับ การที่เราช่วยระบุอารมณ์เขาได้ตรงจุดเนี่ย มันเหมือนไปช่วยลดความแรงของอารมณ์ลบๆ ลงได้เลยนะ เหมือนช่วยระบายความรู้สึกให้เขาทำให้เขารู้สึกว่า เออ คนนี้เข้าใจเราฮะ ไอ้กำแพงป้องกันตัวมันก็จะค่อยๆ ลดลง เป็นการ validate หรือยืนยันความรู้สึกเขาไปในตัวครับ
แล้วพวก CalibratedQuestions ล่ะคะ คำถามปลายเปิดที่ต้องขึ้นด้วยอย่างไรหรืออะไรที่เขาว่ามันทรงพลังมากๆ เช่น แทนที่จะถามว่าลดราคาอีกได้ไหมคะ ให้เปลี่ยนเป็นถามว่าเราจะทำยังไงให้ข้อเสนอนี้มันลงตัวกับงบประมาณของดิฉันได้คะ
อ่า ใช่ครับ คำถามพวกนี้มันฉลาดตรงที่มันเปลี่ยนเฟรมหรือเปลี่ยนกรอบความคิดไปเลย มันชวนให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาเหมือนกับมาช่วยเราแก้ปัญหา โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทำให้เรายังคุมเกม คุมบทสนทนาได้อยู่ โดยที่เขาไม่รู้สึกว่า เอ้ย ถูกกดดัน หรือแบบโดนต้อนจนมุม มีคำถามคลาสสิกที่ทรงพลังมาก ๆ เลยคือ แล้วผมจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ How am I supposed to do that? มันเหมือนบังคับให้เขาต้องกลับมาคิดในมุมเราบ้าง
ฟังดูแล้วเหมือนเป้าหมายของการใช้ทั้ง Mirroring กับ Labeling เนี่ย คืออยากให้เขาพูดออกมาว่าใช่เลย หรือ that's right ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่คุณพูดถูก
แม่นเลยครับคำว่าใช่เลยเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าเราเจาะเข้าไปถึงความเข้าใจแก่นแท้ของเขาแล้วจริง ๆ มันเป็นการยอมรับที่มาจากข้างในเขาเลย ต่างจากคุณพูดถูกที่บางทีอาจจะแค่เออเออออไป หรือแบบอยากให้จบจบบทสนทนาไปซะ
มีอีกอันก็น่าสนใจค่ะ accusation audit ที่ให้เราชิงพูดสิ่งที่เราคิดว่าเขาอาจจะคิดลบกับเราออกไปก่อนเลย เช่น ตอนสัมภาษณ์ เราอาจจะพูดว่า คุณอาจจะกำลังมองว่าดิฉันมาจากอุตสาหกรรมอื่น อาจจะยังไม่เข้าใจความท้าทายเฉพาะของที่นี่ดีพอนะคะ เหมือนยอมรับไปก่อน
ใช่ครับ มันเหมือนเราไปปลดชนวนระเบิดทางอารมณ์เขาล่วงหน้า พอเราพูดสิ่งที่เขากังวล หรือสิ่งที่เขาคิดลบอยู่ในใจออกไปแล้วเนี่ย ความกังวลนั้นมันก็เบาลง มันแสดงว่า เออ เราไม่ได้หลอกตัวเองนะ เรารู้สถานการณ์จริง เข้าใจมุมมองเขา
แล้วเรื่องการเปิดโอกาสให้เขาพูดคำว่าไม่ได้ล่ะคะ อย่างการถามว่า มันจะเป็นความคิดที่ไม่ดีไหมคะ ถ้าเราจะลองคุยกันสัก สิบห้า นาที ทำไมถึงดีกว่าขอตรงๆคะ
เพราะคำว่าไม่มันให้อำนาจกับคนฟังครับ พอเขารู้สึกว่าเขามีอำนาจปฏิเสธได้ เขาก็จะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ได้ พอเขารู้สึกปลอดภัยแล้วเนี่ย เขาก็จะเปิดใจรับฟังสิ่งที่เราจะเสนอจริง ๆ ได้ง่ายขึ้นครับ
ทีนี้เราลองเอาเทคนิคพวกนี้มาโยงกับสถานการณ์จริง ๆ อย่างการสมัครงาน digital marketing ดูบ้างดีกว่าค่ะ สมมุติเริ่มตั้งแต่ตอน เอช อาร์ โทรมาครั้งแรกเลย
ได้ครับ ตอน phone screen เนี่ยอาจจะใช้ Mirroring ถามย้ำเกี่ยวกับลักษณะงานเช่น อ๋อ เน้น performance marketing โดยตรงเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้เขาขยายความเพิ่ม หรือใช้ label สร้างความรู้สึกดีๆ เช่น ฟังดูเหมือนว่าพี่กำลังมองหาคนที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วอาจจะปิดท้ายด้วย no oriented question เพื่อขอไปต่อ เช่น เอ่อ มันจะเป็นการรบกวนไปไหมครับ ถ้าผมจะขออนุญาตเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทีมในรอบต่อไปอะไรแบบนี้
อืม พอไปถึงรอบสัมภาษณ์กับ hiring manager คนที่เป็นหัวหน้างานโดยตรง ก็น่าจะเริ่มด้วย accusation audit ที่คุยกันเมื่อกี้ เช่น อาจจะเห็นว่าดิฉันไม่มีประสบการณ์ตรงกับธุรกิจประเภทนี้มาก่อน เพื่อลดกำแพงเขาก่อน แล้วก็ใช้ CalibratedQuestions ขุดหา pain point จริง ๆ ของทีม เช่น อะไรคือความท้าทายที่เร่งด่วนที่สุดที่ทีมกำลังเจออยู่ตอนนี้หรอคะ แล้วก็พยายามสรุปความเข้าใจของเรา เพื่อให้เขาตอบว่าใช่เลย เช่น อ๋อ แสดงว่าปัญหาหลักตอนนี้คือการหา lead ที่มีคุณภาพมากกว่าแค่ปริมาณ ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ ส่วนตอนที่สำคัญมาก ๆ คือต่อรองเงินเดือน ถ้าข้อเสนอแรกที่ได้มามันยังไม่ตรงกับที่เราคาดหวัง แทนที่จะปฏิเสธไปเลย หรือตอบรับทันที ลองใช้ calibrated question ที่ส่งพลังอันนั้นดู ด้วยขอบเขตงานและความคาดหวังตามที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยครับ ผมจะยอมรับข้อเสนอที่ตัวเลขนี้ได้ยังไงหรอครับ แล้วอาจจะใช้ Labeling เพื่อแสดงความเข้าใจข้อจำกัดเขา ดูเหมือนว่าตัวเลขอาจจะเป็นเพดานสูงสุดสำหรับตำแหน่งนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วค่อยลองเสนอทางออกอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตัวเงิน เช่น ถ้าอย่างนั้นไม่ทราบว่ามีความเป็นไปได้เรื่องการสนับสนุนค่าเรียนคอร์สเฉพาะทางเพิ่มเติมไหมครับ
ฟังดูแล้วเทคนิคพวกนี้มันเหมือนเปลี่ยนเกมเลยนะคะ จากที่เราเป็นแค่ผู้สมัครงาน ไปของงาน กลายเป็นเหมือนที่ปรึกษาที่พยายามจะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหาจริง ๆ มันทำให้เรามีอำนาจต่อรองมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องครับ นี่แหละคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ หรือมุมมองของการเจรจาเลย มันคือการใช้เอ่อความฉลาดทางอารมณ์นำไม่ใช่แค่เหตุผลตรรกะอย่างเดียว การฝึกฝนเทคนิคพวกนี้ให้มันเป็นธรรมชาติ ให้มันออกมาจากข้างในจริง ๆ เนี่ย จะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ไปเลยครับ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูเล่น ๆ นะคะ ลองหยิบเทคนิคอันไหนก็ได้ค่ะ ที่เราคุยกันวันนี้ อาจจะเป็น Labeling การติดป้ายอารมณ์ที่เราสังเกตเห็นจากคนใกล้ตัว ในบทสนทนาธรรมดาธรรมดาประจำวันนี้แหละ ลองใช้มันอย่างตั้งใจดูสักครั้ง แล้วสังเกตดูสิคะว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยนทิศทางการพูดคุยวันนั้นไปยังไงบ้าง บางทีผลลัพธ์อาจจะน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ